ท่านพ่อ ข้าไม่อยากให้ท่านพ่อไปแดนเทพ ไม่อยากให้ท่านไป
ซินเอ๋อ วางใจเถอะ ตอนนี้พ่อของเจ้าเข้มแข็งขึ้นมากแล้ว พ่อจะกลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน พ่อยังอยากเห็นเจ้าค่อยๆเติบโต อยากเห็นเจ้าเฉิดฉายบนโลกใบนี้นะ
ท่านพ่อ งั้นท่านสัญญานะ
พ่อสัญญา พ่อสัญญา ข้าจะรีบกลับมาทันที ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ข้าสัญญา
พี่หยุน สามี ขอให้ระวังตัวนะ
เซี่ยวหยุน ต้องรีบกลับมานะ
ดูเหมือนว่าการเคลื่อนย้ายจะเกิดความคลาดเคลื่อน นี่มันดูเหมือนเป็นสถานที่สุดขอบของอาณาจักรลำนำหิมะเลย แย่แล้ว ด้านตะวันออกเฉียงใต้เกิดช่องโหว่ รีบไปป้องกันไว้เร็ว
ท่านเจ้าสำนัก พวกเราไม่เหลือพลังแล้ว เจ้าสำนัก ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป สำนักน้ำแข็งของพวกเราจะถูกกวาดล้างหมด ท่านควรสั่งถอยเถอะ
หยุดพูด รากฐานของสำนักอยู่ที่นี่ แม้ต้องตาย ข้าก็จะไม่ถอยแม้แต่ครึ่งก้าว
ท่านเจ้าสำนัก
จบแล้ว พวกเราจบสิ้นแล้ว
พวกเราได้รับการช่วยเหลือแล้ว
เป็นนิกายเทพหงสาเหมัน นิกายเทพหงสาเหมัน นั่นคือ มู่เฟยเสวีย
เจ้าตำหนัก พูดจริงเหรอ มู่เฟยเสวียคือศิษย์สายตรงของประมุขนิกาย นางจะมาเยือนสถานที่กันดารห่างไกลด้วยตัวเองได้อย่างไรกัน
ไม่ผิดแน่ นั่นคือมู่เฟยเสวีย
มู่เฟยเสวียมาเอง
พวกเรารอดแล้ว พวกเรารอดแล้ว บุกเลย
เป็นไปตามคาด หลังจากข้าตาย มู่เฟยเสวียกลายเป็นศิษย์สายตรงของอาจารย์
คลื่นอสูรถอยแล้ว คลื่นอสูรถอยแล้ว
ขอบคุณสำนักเทพองศาเหมันมาก สำนักเทพองศาเหมันช่วยเมืองฝูงหมอกของพวกเราไว้ มู่เฟยเสวีย เป็นเจ้าใช่ไหมที่ช่วยเมืองหวนเหยียน ข้าขอคารวะหนึ่งครั้ง
นี่มัน
สัตว์อสูรแม่น้ำเยือกแข็ง
ช่างเป็นพลังที่น่ากลัวจริงๆ ดูเหมือนพลังของสัตว์อสูรตัวนี้จะแข็งแกร่งกว่าพี่มู่เฟยเสวียซะอีก พี่มู่เฟยเสวีย เราจะทำยังไงดี
อีกตัวงั้นเหรอ
พี่มู่เฟยเสวีย รีบหนีเร็ว ศิษย์พี่มู่เฟยเสวีย
มู่เฟยเสวีย
นางจะเผาโลหิตตัวเองงั้นเหรอ เฮ้อ เป็นผู้หญิงดื้อรั้นอีกคนนึง ดูท่าข้าจะไม่ลงมือไม่ได้แล้ว ศิษย์พี่มู่เฟยเสวีย
ท่านไม่อาจต้านทานอสูรน้ำแข็งสองตัวนี้ได้ รีบหนีเร็ว รีบหนีเร็วเข้า
ท่านอาจารย์ให้ข้ามาจัดการปัญหาอสูรลมปราณ แค่จะถอยได้ยังไง มีแต่จะสู้ตายเท่านั้น ไม่มีการหลบหนี
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ